ยณลิน happy สวัสดีค่ะกับลูกสวัสดีค่ะ happy ไหม
ธรรมชาติมากไอ้ดีอะ Come on คุกกี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ เปิดตู้เย็นค่ะ เตรียมอ่าน่องไก่ออกมาอบ วันนี้อยากกินข้าวเหนียวตำแตงหนึ่งไก่ อบ สมุนไพรเนาะค่ะ น้ำปลาร้าข้าวเหนียวคุยแซ่บๆนะ โอ้ยเบามาน้ำลายไหล เบามาแต่น้ำลายไหล หาน่องไก่ หาน่องไก่ในตู้เย็นออกไปหมักเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยคักหลายคักหลาย คักหลายคักหลายเพื่อนๆค่ะ
ค่ะไก่ของเรา ไก่ของแม่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้แล้วก็
สมุนไพรโรย ให้เรียบร้อยก่อนนะคะเนาะ
เตรียมน่องไก่หนึ่งสมุนไพรน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยจะกินกับตำแตงแล้วก็หนึ่งข้าวเหนียวนะคะเนาะเนี่ยน่องไก่สไลด์ สไลด์ออกจากกระดูกน้อยนึงแล้วก็หมักสมุนไพรตามใจชอบนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปชีวิตในต่างแดนเนาะแล้วก็ เตรียมแช่ข้าวเหนียวหนึ่ง ตำแตง หนึ่งไก่ หนึ่งน่องไก่ สมุนไพรนะคะแม่บ้านเตรียมหมักไว้เดี๋ยวมาดูตอนเย็นๆเดี๋ยวจะนึ่งกันเลยนะคะ
พาเก็บมะเขือเทศ เก็บพริกเรียบร้อย เย็นๆมาก็พาเขาครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินวันนี้ทำอาหารอีสานครบสุดเลยค่ะ มีข้าวเหนียว มีหนึ่งน่องไก่สมุนไพรน้ำปลาร้าแล้วก็จะตำแตงเนาะค่ะข้าวเหนียวจิ้ม โอ้ยบ่ได้กินมาหลายเดือนแล้วคิดอยากกินค่ะ วันนี้ก็เลยจัดซะเลย วันนี้ก็เลยจัดซะเลยจ้ะเพื่อนๆค่ะณลิน happy สวัสดีค่ะกับลูกสวัสดีค่ะ happy my love จะได้กินข้าวเหนียวส้มตำแตง โอ้ยคัก สาวหล่า ลูกอีสาน มักย่างคักค่ะ ทุกครั้งที่เห็นมามีหนึ่งข้าวเหนียวแล้วเป็นจังซี่โลดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดีอกดีใจ
ดูบรรยากาศนอกบ้านสิคะ หนาว ดูหนาวเย็นมากมากมากค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ ใบไม้เริ่มสวยงาม สีสันเริ่มสวยงามแล้วค่ะ แต่ยังนั้นได้เต็มที่เนาะค่ะ แค่น้อยเดียวนะ ลมว่อยๆเย็นจ้อยๆจ้ะ
ข้าวเหนียวตั้งไฟแล้วก็เอาน่องไก่ สมุนไพรจะหนึ่งน่องไก่สมุนไพรนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านหมักเรียบร้อยหมักเอาตามใจคุณเนาะค่ะตามใจคนกินนะคะไม่ตายตัวจ้ะ ฝาเลยค่ะ
บ้านก็
ปิดฝาเปิดไฟเลยค่ะ
เนี่ยแล้วก็จะตำแตงนะคะ แค่นี้ค่ะอาหารเย็นวันนี้บ่ได้ทำอาหารอีสานอีสานบ้านเฮาหลายเดือนแล้วค่ะบ่ได้จกกระติบข้าวเหนียวก็หลายเดือน สามสี่ เดือนละมั้ง บ่ได้พาน้องณลินจกข้าวเหนียวค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสจกข้าวเหนียว หนึ่งน่องไก่สมุนไพรน้ำปลาร้าส่วนน้องหมากุกกี้แอะแห่แอะแห่อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวหนึ่งรอชมตอนเพิ่นสุกเลยเนาะค่ะเนี่ยข้าวเหนียวของแม่บ้านนะคะ มันก็ หนึ่งมาได้จัก หนึ่งนาทีละค่ะ แซ่บเลยค่ะวันนี้ อู้หอมนะนี่ เรียบร้อยค่ะแม่ณลินก็ได้ เอามามาค่ะข้าวเหนียวได้มาดูน่องไก่หนึ่งสมุนสมุนไพรน้ำปลาร้ามาได้ยังเนาะ อุ้ยหอม นี่เลยค่ะ น่องไก่น่องไก่หนึ่งสมุนไพรน้ำปลาร้าหอมมากได้แล้วนะคะเดี๋ยวตำแตงเลยค่ะ อุ้ย หอมมากเลย ตำแตงก่อนค่ะ เปิดขวดใหม่เลย เดี๋ยวพอฟัง อืมหอม
เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตำแตง ข้าวเหนียว น่องไก่นึ่งสมุนไพร ออกจากเตาร้อนๆหอมน้ำปลาร้าหอมเครื่อง เครื่องสมุนไพรมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาแล้วลูกสาวหล่ามาแล้ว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 ฮอตนะคะ ระวังร้อนนะลูกนะอันนี้อย่าจับนะลูกอย่าจับนะร้อน อือหือไม่จับ แซ่บบ่ น้องมา ดูค่ะผลงานค่ะบ่รอเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเนี่ยบ่เคยรอค่ะณลินบ่รอเลยรอพอเลยเห็นบ่ เดี๋ยวขอตัวเรียกพ่อบ้านมากินอาหารเย็นก่อนค่ะเนี่ยนึ่งไก่อบสมุนไพร ร้อนๆเลยเดี๋ยวขอเอาข้าวเหนียวจิ้มสักคำก่อนอดบ่ไหวบ่ได้จกข้าวเหนียวนานแล้วค่ะ บ่ได้จกข้าวเหนียวนานแล้วเนาะฮันนี่เนาะ อืม ปั่นข้าวเหนียวเดี๋ยวขอตัวนั่งกินอาหารเย็นก่อนนะบ๊ายบายณลินบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย Cookie smell good หืมหอมฮะ เนี่ยค่ะกินแล้วอาหารไทย ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเวลาทำอาหารไทย ดูเครื่อง โอ้ยกินเรียบร้อยแซ่บค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเวลากินอาหารไทยนะคะบ่จักว่าซึ่ง บ่จักว่าหวดบ่จักว่าหยังเอาเข้าเครื่องล้างไม่ได้แล้วก็ต้องล้างขึ้นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยอาหารอีสานแซ่บคักวันนี้ ฝรั่งน้อยถูกใจแย่งกันกินกับพ่อบ้านส้มตำแตง ส้มตำแตงสองพ่อลูกณลินบอกว่าแม่ต้องไปหาซื้อ มะละกอแล้วเด้ออยากกินแล้วนะจะกินตำมะละกอแล้วว่าซั่นโอ้ยเนาะ คักหลาย ลูก ลูกก็ได้ นกเหยี่ยวตัวเนี้ย เพิ่นมีทั้งหมดอยู่ห้าหกเจ็ดตัว ด้วยกันนะคะนะคะ ตอนเช้าๆเพิ่นก็จะออกมาเล่นลมประมาณเนี้ยค่ะ ธรรมชาติมากเนาะค่ะเนาะ